วันนี้จะพามาดู รถโบราณนะครับที่พิพิธภัณฑ์รถโบราณเชียงใหม่นะครับเขาเรียกแถวนี้แถวแม่เหียนะครับ ก็คือ บ้านป่าจี้นะฮะเป็นของลุงเหล็กนะครับผมรู้จักกับลุงเหล็กนะครับแล้วก็ ลุงเหล็กทำชมรมรถโบราณล้านนาด้วยนะครับข้างๆที่ผมยืนอยู่นี่นะครับที่นี่คือ เหมือนชุบชีวิตรถเก่านะครับครบวงจรคันนี้คือโรลส์รอยนะครับ คันที่ผมยืนอยู่ข้างๆเนี่ยคือโรลส์รอยนะครับ รถยนต์โรลส์รอยโหพูดสำเนียงชัดมากโรลส์รอย <laughs> นะฮะอันนี้อันนี้เป็นเป็นรถที่ลุงเหล็กกำลังทำสีอยู่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นี่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นรถยนต์ที่ยังเป็นไม้อยู่เลยนะครับ ด้านบนเป็นไม้นะครับ ผมเคยเห็นนะครับรถคันนี้ เนี่ย รถเป็นรถบรรทุกคันเบ้อเร่อเลยนะครับ นี่นะครับทุกคน คันนี้นะครับที่เห็นอยู่เนี่ยกำลังทำสีอยู่นะครับเนี่ยอันนี้คือโรลส์รอยนะครับถ้าทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่ครับลุงเหล็ก
อีกประมาณสักสามเดือน
อีกประมาณสามเดือนนี่คือ เจ้าของพิพิธภัณฑ์นะครับ รถโบราณเชียงใหม่นะครับ ลุงเหล็กนะครับคุณเกียรติศักดิ์สิงครานะครับ มูลค่ามันตกเท่าไหร่ครับเนี่ยลุงเหล็กถ้ามันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ ลงทุนไปประมาณเป็นล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาทโรลส์รอยด้วยนะ โอ้โห ถ้าใครชอบรถโบราณนะครับก็แวะมาเที่ยวได้นะครับแวะมาเที่ยวแวะมาชมแวะมาซื้อเลยนะอยากได้คันไหนแต่อยู่ที่ว่าลุงเหล็กจะขายไหมแค่นั้นเองนะครับ ก็พิพิธภัณฑ์รถโบราณเชียงใหม่นะครับ หรือว่าเข้าไปที่เพจชมรมรถโบราณล้านนาก็ได้นะครับก็จะได้เจอรถยนต์ที่ลุงเหล็กทำมาหลายๆคันนะครับที่เห็นจอดอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็คือเขาเอามาให้ทำทั้งหมดนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่เบนซ์ใช่ไหมครับ
เบนครับ
คันนี้เบนซ์ไหม
ครับเบนครับ
อ๋อคันนี้เบนซ์นะครับเบนซ์หางปลาแน่เลย
ครับเนี่ยเบน
เบนซ์หางปลานะครับเนี่ยรถเบนซ์ น่าจะใช่นะฮะ สุดยอดนะฮะแต่ละคันแต่ละคันคันนี้ก็สวยนะครับ เนาะไปเดี๋ยวเราไปดูคันที่สวยๆที่อยู่ข้างในกัน ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้ามาที่ รถคันนี้ยี่ห้อออสตินนะครับเป็นของอังกฤษป่ะครับลุง
อังกฤษ
อังกฤษนี่คือรถโบราณที่ยังขับได้อยู่นะครับ สังเกตไหมรถโบราณล้อจะเล็กนิดเดียวเองนะฮะจะไม่เหมือนรถทุกวันนี้ไฟนี่เป็นของเดิมหรือว่าเราทำเพิ่มเติม
เดิมเดิม
นี่นี่
ไปเลย
ไฟสมัยก่อนเลยใช่ไหมครับแล้วไอ้นี่เอาไว้ทำอะไรครับลุง
ไหน
ไฟเลี้ยวเหรอครับ
ไฟหลีไฟลีไฟหลีไฟเลี้ยว
อ๋อไฟหรี่ไฟเลี้ยว
สมัยก่อนนี่ใช้ จุดจุดตะเกียงแล้วก็มันจะมองเห็น
อ๋อ
ที่ไอ้ปองปองบนนั้นเป็นที่ควันออก
ครับ
ควันออกใช่
แล้วสมัยก่อนมีมีดวงนี้ยังครับ
มีมี
อ๋อก็มีไฟฟ้าอยู่
ใช้ไฟหน้า ครับมี
อ๋อ
แต่ไฟหลีสมัยก่อนเนี่ยเขาบางทีเขาลงรถไปพวกเขาก็หิ้วนี้ไปด้วย
อ๋อตะเกียง
ไปหิ้วตะเกียงเหมือนกับเป็นตะเกียงไงข้างในจะมีมีอะไรมีสายสาย
ครับ
สายน้ำมันอ่ะสายสายที่สายเรียกว่าสายตะเกียง
อ๋อ นี่อันนี้แตรรถนะครับฟังเสียงไง
สายน้ำมัน รถไฟมา
อ๋อเรากดไม่เป็นนะสมัย <laughs> อ๋อเวลาขับอยู่ก็ อ๋อเขาถึงจะได้ยินนะครับเพราะเพราะรถสมัยก่อนมันไม่เยอะเท่าทุกวันนี้ครับลุง
ได้แค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> ได้ยิน
โอ้แล้วผมจะขับได้เหรอลุง
ได้
ตัวผมใหญ่อย่างเงี้ยนั่งผมจะได้ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตลุงลุงเหล็กก่อนนะครับ
ได้เลย
ปั๊บ ดูประตูนะครับประตู จุ๋มจิ๋มน่ารักมากเลยนะฮะ การขึ้นนะครับขึ้นโอ้โห รถ รถสมัยก่อนสูงมากนะฮะ อ๋อคนตัวใหญ่ไซส์ฝรั่งก็ขับได้เนาะ
ได้
นะฮะ
แต่ว่าเราต้องจัดท่า
ใช่ต้องมีการจัด step นะฮะ เราขับนะรถจะดูคันเล็กไปเลยนะครับถ้าผมมานั่ง <laughs> อันนี้กระจกนี่มีแบบเปิดเปิดได้ปิดได้
เปิดได้ปิดได้
อ๋อ
นะ
มีเกียร์นะครับ
ยังยัง
มีเกียร์มีคลัตช์มีเบรก
ตัวเนี้ย
มีคันเร่งนะครับ คือถ้าผมนั่งนี่คือคนเดียวนะฮะ อ๋อมีกระจกหลัง มีกระจกข้างนะครับอันนี้คือ ออสติน นอกจากรถนะครับก็ยังมีเรือ <laughs> มีเจ็ตสกีด้วยนะครับแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยผมเห็นรถรูปร่างหน้าตาแปลกๆก็คือว่ามันเป็นรถที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ แต่หลายท่านที่ชอบรถโบราณก็อาจจะรู้จักนะครับแต่ว่าผม ไม่เคยเห็นเลยนะฮะก็ตื่นเต้นดี การชุบชีวิตรถเก่าเนี่ยให้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันต้อง มันต้องเป็นความชอบที่ชอบจริงๆนะครับ เพราะว่าคุณดูเลยครับนี่คือแบบนี่คือสภาพรถสมัยก่อนจริงๆที่แบบ มัน มันไม่น่าจะขับได้แล้วนะฮะแต่ ลุงเขาก็ สามารถชุบชีวิตมันขึ้นมาได้นะครับ นี่คือเฟียสนะฮะ เฟียสรถยนต์ยี่ห้อเฟียสนะครับ สมัยก่อนนี่คือหรูมากนะฮะรถยนต์นี้นะครับ แล้วก็มีหลายอันมีทรงแบบรถโฟล์คสวาเกนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคันนั้นใช่โอสโมบิลหรือเปล่านะครับ อันนี้ Volvo นะฮะ Volvo Volvo นะครับ ลุงเหล็กเป็นช่างซ่อมรถตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ เพิ่งเคยเห็น บี เอ็ม รุ่นนี้รุ่นนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู <laughs> ตรงนี้ นี่คือ ก่อนที่มันจะกลายไปเป็นสวยๆคันข้างในนะครับ มีใครเคยเห็นบ้าง ดัตสันนะครับ เขาบอกกันว่าดัตสันก็คือนิสสันทุกวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบ Pick and Pay นะครับในคลิปนี้นะครับคลิปเกี่ยวกับรถโบราณนี้นะครับและอยากให้ผมมาสัมภาษณ์เต็มๆแล้วก็ทำเกี่ยวกับรถโบราณเต็มๆนะช่วยกันกด like กด share กด subscribe กดติดตาม